เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์บ้างนะคะ ส่วนมาก เราชอบอะไรเราก็จะกินอย่างนั้น เช่น ข้าวเหนียวหมูย่าง ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่ดาว ทุกมื้อเลย คนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวก็จะกินก๋วยเตี๋ยว ทุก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 วันเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอาหารที่หาง่าย มันก็รวดเร็ว เรามันเราไม่ต้องไปทำ แต่รู้ไหมว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันก็จะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ทำให้เราเนี่ยขาดสารอาหารได้เหมือนกัน พวกอาหารเสริมนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าเรากินอาหารไม่ครบหมู่เนี่ย มันก็จะทำให้ ให้สุขภาพเราเนี่ยมันเหมือนกับไม่ไม่สมบูรณ์ อย่างพวกวิตามินเนี่ย เราก็ควรจะกินพวกผลไม้ พวกผัก ให้เยอะๆ โปรตีนก็อาจจะเนื้อปลาหรือว่าพวกเห็ด แล้วก็จากไข่ แต่พวกนมเนี่ยควรจะกินนมนมนมถั่วเหลืองมากกว่านมนมวัว เพราะว่าวัวเดี๋ยวนี้เขาก็เลี้ยงเลี้ยงด้วยอาหารที่มันไม่ใช่อาหารธรรมชาติ สมัยก่อนเขาจะเลี้ยงด้วยหญ้าด้วยอะไร เดี๋ยวนี้เขาจะจะใช้อาหารเสริมเร่งโต ก็มันก็จะทำให้คุณค่าเนี่ยหายไป หายไปมากเลย มันเหมือนกับว่าเป็นสารเคมีไปหมด พวกปลาก็เหมือนกัน ปลาที่มันจากทะเลเหมือนกันเนี่ย กว่าจะเข้ามาถึงบ้านเราเนี่ย เขาก็ต้องแบบแช่ฟอร์มาลีน พืชผักก็เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เราจะกินเนี่ย เราต้องเอามาแช่เบกกิ้งโซดาก่อน สักครึ่งชั่วโมง มันก็จะช่วยลดปริมาณสารพิษลงไปได้มากเลย อาหารเสริม อาหารเสริมที่เราเลือกกินเนี่ย เราก็ควรจะเลือกที่มันดี มีข้างซอง อย่างเช่น อันนี้ บูม บูมคอลลาเจน อันนี้เป็นอาหารเสริมที่ดีมีคุณค่า บำรุงเส้นเอ็น บำรุงข้อต่อ บำรุงกระดูก มัน มัน สกัดมาจากสารอาหาร สามสิบหก ชนิด อันนี้กินแล้ว บำรุงกระดูกคนที่กระดูกไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นมาได้เลยนะ มัน ยี่ห้อนี้การันตีมีออ ยอ แล้วก็ ช่วยเสริมสุขภาพได้จริง อย่างคนที่ เดินเหินไม่ค่อยดีเนี่ย กินแล้วก็จะดีขึ้น แล้วก็คนที่หน้าตาเป็นสิวเนี่ย สิวก็จะหายเลยนะ ทำให้ ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ ช่วยเรื่อง เรื่องกระดูก กระดูก กระดูกและฟันทำให้แข็งแรง อันนี้ช่วยได้อาหารเสริมอันนี้ แล้วมีอีกตัวหนึ่งยาสีฟัน อันนี้ ยาสีฟันบูม บูม เป็นยาสีฟันที่ออกใหม่ อันนี้เป็นไมโครเจล เป็นเจลที่อนุภาคเล็กที่สุดเลย เป็นเจลแบบเนื้อใสๆอ่ะ ซึมสามารถซึมเข้า ใน ในฟันของเราได้เลย แล้วก็มีฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม มีสารสกัดมาจาก ลูกพลับญี่ปุ่นที่ทำให้ เอ่อ ลดกลิ่นปาก ลดกลิ่นปากได้ดีเลย เยี่ยมยอด แล้วก็ สกัดมาจากรังผึ้งแก้อักเสบ แล้วก็มี มีเปปเปอร์มินต์ทำให้ปากหอมสดชื่นตลอด อันนี้ดีมากๆเลย อ่า อันนี้ยาสีฟัน สองเก้าเก้า ใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียว ส่วนบูมคอลลาเจนนี่ คอร์สเจ้าสาวนี่ ห้ากล่องเห็นผลนะคะ ผิวจะสวยเนียนขึ้นแล้วก็บำรุง บำรุงกระดูก ทำให้หน้าเนียนด้วย สนใจทักมานะคะ บูมคอลลาเจนนี่ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยาสีฟันก็ สองเก้าเก้า ถ้าเป็นเซ็ต เซ็ตเจ้าสาว สองพันห้าร้อย ก็จะได้ทั้งยาสีฟันบูม คอลลาเจน อันนี้ก็จะ คอร์สเดียวเอาอยู่นะคะ สนใจทักมานะคะ